ในมุมมองของเจ้าหน้าที่คำปรึกษานะครับที่ทำงานกับกลุ่มผู้ที่อยู่ร่วมกับเชื้อ เอช ไอ วี เราให้ความสำคัญอย่างมากกับการเปิดเผยสถานะผลเลือดเพราะเรามองว่าเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟและเป็นสิทธิ์ของกลุ่มผู้อยู่ร่วมกับเชื้อ เอช ไอ วี ว่าเขาอยากบอกใครหรือไม่อยากบอกใครการที่เคสมีความสมัครใจที่อยากจะบอกสถานะผลเลือดของตัวเองให้คนรอบข้างได้รับรู้แต่มันมีการที่คนรอบข้างที่เคสไว้ใจแล้วนำไปบอกต่อเนี่ยทำให้เขาอะใช้ชีวิตที่ลำบากมากยิ่งขึ้นก็เช่นไปรับประทานอาหารร่วมกันกับเพื่อนๆมันก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่า เพื่อนๆเซตอาหารแยกช้อนแยกทุกอย่างเวลารับประทานอาหารเนี่ยฮะทำให้เคสรู้สึกว่าเขาไม่สบายใจและเขารู้สึกเสียใจที่ณวันนั้นเขาได้เปิดใจที่จะบอกผลเลือดกับคนคนหนึ่งที่เขาไว้ใจแต่คือมันไม่ได้จบแค่นั้นไงฮะมันต่อบอกต่อไปเรื่อยๆจนไปกระทบถึงในเรื่องของการทำงานของเขาด้วยที่ทำงานของเขาก็รับเรื่องรับรู้ในส่วนของผลเลือดของเขาก็ทำให้เขาได้ออกจากงานและตัวนี้แหละเป็นปัญหาสำคัญอย่างมากในสังคมปัจจุบันที่เราจะต้องช่วยกันรณรงค์ว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลแล้วก็เป็นเรื่องที่ปกติแล้วหากเขาเป็นผู้ที่อยู่ร่วมกับเชื้อแล้วเขาเข้าสู่ระบบการรักษาเขาไม่ต้องการความสงสารเขาแค่ต้องการความเข้าใจเข้าใจว่าเขาก็เป็นเหมือนคนคนหนึ่งเหมือนกับทุกคนสามารถทำงานได้สามารถที่จะทำกิจกรรม แอคทิวิตี้ ต่างๆเหมือนทุกคนได้เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนมองเขาเป็นเหมือนคนคนหนึ่ง